สวัสดีครับเด็กๆป สี่ วันนี้พบกับคุณครูปัณณธรแก้วเขียวในวิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาปลอมตัวเป็นมนุษย์ยุคหินหนึ่งวัน เพื่อเรียนรู้ว่าเขากินอยู่กันอย่างไร ไปดูกันเลย ยุคก่อนประวัติศาสตร์คือยุคที่ยังไม่บันทึกเรื่องราวไว้เป็นลายลักษณ์อักษรจะแบ่งออกเป็นยุคหินและยุคโลหะสำหรับยุคหินจะแบ่งย่อยออกได้อีกเป็นสามยุคก็คือยุคหินเก่า ยุคหินกลาง แล้วก็ยุคหินใหม่ สำหรับการล่าสัตว์ในยุคนี้เขาจะไม่นิยมออกล่าคนเดียว เพราะมันอันตรายมากๆ เอ๊ะ แต่วันนี้อากาศดี เงียบๆ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ใช่ไหม เสียงอะไรเนี่ย เสือนี่ ใครก็ได้ การล่าสัตว์ในยุคนี้นิยมรวมกลุ่มกันเพื่อล่าสัตว์ เพราะว่าสัตว์นั้นมีขนาดใหญ่จำเป็นต้องใช้คนจำนวนมากในการล่า เดี๋ยวเราไปแอบดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีอะไรมาให้เราล่า ช้างช้างมาแล้ววันนี้เราได้กินช้างแล้ว นอกจากการล่าสัตว์แล้วการหาของป่าและผลไม้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในยุคหินได้เช่นเดียวกัน ไฟเป็นสิ่งสำคัญมากในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นใช้ในการประกอบอาหาร หรือใช้ในการส่องสว่างเวลากลางคืน การได้มาซึ่งไฟนั้นมันไม่ง่ายเลยครับ วิธีการเขาจะใช้กิ่งไม้แห้ง หรือไม่ก็ใช้ก้อนหินในการทำให้เกิดไฟ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันเลยว่า มันยากเย็นแค่ไหนกว่าจะได้ไฟมา ใช้กิ่งไม้ปั่นครับวันนี้ ติดแล้วครับ กว่าจะติด มันยากจริงๆ เห็นไหมครับว่า ไม่ง่ายเลยที่จะได้ไฟในการประกอบอาหาร มนุษย์ยุคหินในช่วงแรกจะอาศัยถ้ำและเพิงผาบนที่สูงเป็นที่อยู่อาศัย เมื่อพวกเขาล่าสัตว์และหาอาหารในบริเวณนั้นหมด เขาจะย้ายที่อยู่ไปตามแหล่งอาหาร เปลี่ยนถ้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าในถ้ำเขาอยู่อาศัยกันยังไง ตามมาเลยครับ นี่คือภายในถ้ำครับ เราจะเห็นว่าเขาอยู่อาศัยกันเป็นครอบครัวเล็กๆ เอ๊ะสองคนนั้นเขาทำอะไรกันน่ะ เราไปถามเขากันดีกว่าครับ นี่นี่ทำอะไรอ่ะ อ๋ อืม อ๋อโอเค พวกเขาบอกว่าพวกเขากำลังวาดภาพครับ ภาพที่เขาวาดเนี่ย มันก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเขา เขาไปพบเจออะไร เขาไปล่าสัตว์ตัวอะไร เขาก็นำมาวาดครับ โดยวัสดุที่เขาใช้ในการวาด ก็จะมาจากธรรมชาติที่เขาหาได้ง่าย เช่นก้อนหิน ที่จะนำมาใช้ตอกหรือขีดเขียนลงบนผนังถ้ำ สำหรับในประเทศไทยก็มีภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ ภาพที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้ คือภาพเขียนสีผาแต้ม ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของประเทศไทยเรานี่เอง ในยุคหินตอนปลายหรือยุคหินใหม่ มนุษย์ได้เปลี่ยนการดำรงชีวิตจากการอาศัยอยู่ในถ้ำและย้ายตามแหล่งอาหารไปเรื่อยๆ เป็นการตั้งหลักแหล่งอยู่บริเวณแหล่งน้ำ มีการเพาะปลูก มีการเลี้ยงสัตว์ เป็นสังคมเกษตรกรรม มนุษย์ในยุคหินรู้จักการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำมาจากหิน สำหรับยุคหินเก่า เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการล่าสัตว์ ทำมาจากหินกระเทาะอย่างหยาบๆที่หาได้ตามธรรมชาติ มีขนาดใหญ่อาจจะมีความคมเพียงแค่หนึ่งด้านหรือสองด้านแบบนี้ มนุษย์ในยุคหินใหม่รู้จักการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ให้มีความประณีตมากขึ้น นำหินมาขัดให้มีความคมในหลายด้านและมีขนาดที่แตกต่างกัน เราเรียกว่าเครื่องมือหินขัด หรือจะนำหินเหล่านี้ไปต่อกับกิ่งไม้ที่หาได้ตามธรรมชาติ เพื่อทำเป็นด้ามจับใช้ในการล่าสัตว์ แบบนี้ เราอาจจะนำหินที่มีการขัดโดยประณีตแล้ว ไปทำเป็นอาวุธที่ใช้ในการล่าสัตว์ เช่นลูกธนู ภารกิจปลอมตัวเป็นมนุษย์ยุคหินในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราได้รับความรู้ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น เครื่องมือในยุคหิน วิธีการล่าสัตว์ วิธีการจุดไฟ ภาพวาดฝาผนัง ที่อยู่อาศัย แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า